เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 173 จุดเด่นในการขาย เกิดอะไรขึ้น คนทั้งกลุ่มตอนแรกอึ้งงัน จากนั้นตามมาด้วยเสียงอื้ออึงดุจกระทะแตก เต็มไปด้วยเสียงตะโกนถามไถ่ไม่หยุด หรือว่าหลี่เหยาฝึกปรือยอดวิชาเร้นลับบางอย่าง ระหว่างการต่อสู้สามารถส่งพลังปราณแทรกซึมเข้าไปในร่างของตั๊กแตนดาบเกราะทอง แฝงเร้นอยู่ภายในเลือดเนื้อ รอจนวินาทีสุดท้ายค่อยระเบิดออกมา หลูเถียซานหน้าผากเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ สำนักหมัดปีศาจมียอดวิชาเช่นนี้หลายวิชา ทว่าล้วนแต่เป็นเคล็ดวิชาชั้นสูงทั้งสิ้น ผู้ที่สามารถฝึกปรือและใช้ออกได้มีแต่ผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีขึ้นไปเท่านั้น อาศัยพลังฝึกปรือของหลี่เหยาจะใช้ออกได้ด้วยหรือ เจ้าเทียนชงจ้องเขม็งไปยังรีโมทคอนโทรลในมือหลี่เหยา สั่นศีรษะพลางกล่าว ไม่ใช่วิชายุทธแต่เป็นระเบิด หลูเถียซานร้องลั่น ระเบิด ระเบิดมากมายถึงเพียงนี้ มันติดตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อใด อย่าว่าแต่เปลือกแข็งของตั๊กแตนดาบเกราะทองเรียบรื่นยิ่ง ระเบิดจะแขวนติดไว้ได้อย่างไร เจ้าเทียนชงสีหน้าห่อเหี่ยวอยู่บ้าง กล่าวราวกับพึมพำว่า ที่แท้พวกเรายังคงประเมินสหายนักศึกษาหลี่เหยาต่ำเกินไปมาก เข้าใจว่ามันเพียงพึ่งพาพละกำลังอันแกร่งกล้าและความสามารถต้านทานการโจมตีที่เหนือมนุษย์ เข้าปะทะหักหางกับตั๊กแตนดาบเกราะทองอย่างซึ่งหน้า ถึงยามนี้ค่อยทราบว่าทั้งหมดล้วนเป็นกับดัก ซึ่งมีไว้ปิดซ่อนท่าสังหารที่แท้จริงของมัน หลูเถียซานอ้าปากค้าง ดวงตากรอกไปมาตลบหนึ่ง มันไม่ใช่ตัวโง่งม พอฟังก็คล้ายเข้าใจบางสิ่งบางอย่างทันที สีหน้ายิ่งทอแววครั่นคร้ามยำเกรงมากกว่าเดิม เจ้าเทียนชงเห็นสีหน้าขาวของหลูเถียซานก็ทราบว่ามันมองเส้นสนกลในออกแล้ว จึงพยักหน้าพลางกล่าวว่า มิผิด ข้าว่าเจ้าน่าจะเดาได้บ้างแล้ว เหตุที่สหายนักศึกษาหลี่เหยายืนกรานใช้พละกำลังเข้าปะทะหักหางกับตั๊กแตนดาบเกราะทองตรงๆ ก็เพียงเพื่อให้ตั๊กแตนดาบเกราะทองมีอาการมึนงงชั่วขณะ มันจะได้ฉวยโอกาสเข้าไปใกล้ และทันทีที่เข้าไปประชิดติดตัว หลี่เหยาก็จะอาศัยความเร็วมือวางระเบิดสองสามลูกไว้บนร่างของตั๊กแตนดาบเกราะทอง โดยที่มันไม่ทันรู้ตัวสำหรับเรื่องที่ว่าหลี่เหยาใช้วิธีการใด จึงสามารถติดระเบิดเหล่านี้กับเปลือกแข็งอันเรียบลื่นของตั๊กแตนดาบเกราะทองได้ข้าเองก็ไม่รู้ แต่ทุกครั้งที่ปะทะกัน มันก็จะวางระเบิดหลายลูกไว้บนร่างของศัตรู หลังจากปะทะกันนับสิบสิบครั้ง ไม่น่าแปลกใจที่ระเบิดจิ๋วจำนวนมากจะถูกติดไว้ตามจุดสำคัญทั่วร่างของตั๊กแตนดาบเกราะทอง สัตว์อสูรตนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่แรกมันฝืนสะกดข่มอาการบาดเจ็บหลบหนีไปโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดแต่ระหว่างที่กำลังบินด้วยความเร็วสูงมากระเบิดจิ๋วหลายสิบลูกพลันระเบิดขึ้นในเวลาเดียวกันมันไหนเลยจะไม่ตายได้และเมื่อต้องใช้ระเบิดจำนวนมากเป็นไปไม่ได้ที่หลี่เหยาจะพกพาทั้งหมดมาด้วยในครั้งเดียวเดิมทีเราเข้าใจว่าทุกครั้งที่มันกลับไปยังชั้นวางอาวุธก็เพื่อที่จะเปลี่ยนอาวุธใหม่และใช้ตะกแตนดาบเกราะทองเป็นเครื่องทดสอบพลังของอาวุธวิเศษแน่นอนว่านี่เป็นหนึ่งในจุดประสงค์ของมันจริงๆแต่จุดประสงค์ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือใช้การเปลี่ยนอาวุธเพื่อปิดบังการหยิบฉวยระเบิดจิ๋วจำนวนหนึ่งซ่อนไว้ในมือตะกแตนดาบเกราะทองมีสติปัญญาขั้นสูงทั้งยังมากระแวงหากเห็นว่าหลี่เหยาถือระเบิดจำนวนมากเข้ามาในครั้งเดียวเก่งว่าคงเปิดหนีไปตั้งแต่แรกมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะสามารถติดระเบิดจิ๋วจำนวนหนึ่งไว้บนเปลือกแข็งของมันได้ ตั๊กแตนดาบเกาะทองไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำว่าหัตถ์มัจจุราชเข้าถึงตัวมันตั้งแต่แรกจวบกระทั่งร่างระเบิดตายมันก็ยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าเทียนชงหัวเราะเสียงคืนก้าวต่อไปว่าสหายนักศึกษาหลีเหยาตระหนักดีถึงจุดอ่อนของตนในเรื่องที่ว่ามันไม่มีความสามารถในการโจมตีดังนั้นนึกหายุทธวิธีการต่อสู้แปลกประหลาดเอาไว้ล่วงหน้าสามารถใช้ข้อได้เปรียบของความเร็วมือขั้นสุดยอดของมันออกมาได้ถึงขีดสุดมาลองนึกทบทวนดูในยามนี้ข้าเพิ่งนึกออกว่ามันดูเหมือนจะมีการเคลื่อนไหวที่เกินความจำเป็นหลายครั้งหลายหนเดิมทีข้าเข้าใจว่ามันเพียงมือไม้ปั่นป่วนไปบ้างเพราะไม่ถนัดในด้านการโจมตีจึงไม่ได้ติดใจสงสัยอันใดถึงยามนี้ค่อยทราบว่านั่นคือจังหวะที่มันกำลังวางระเบิดขนาดเล็กนั่นเองหากว่าเป็นเราเป็นศัตรูของมันระหว่างที่ปะกระบวนท่ากับมันถูกลอบวางระเบิดลงบนล่างเจ้าคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลูเถียซานนิ่งครุ่นคิดชั่วขณะจากนั้นสั่นศีรษะ นี่เป็นไปไม่ได้พวกเราแตกต่างจากสัตว์อสูรเปลือกแข็งของตั๊กแตนดาบเกราะทองเทียบเท่ากับชั้นของโครงกระดูกภายนอกไม่มีอวัยวะรับความรู้สึกไม่สามารถรับสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงอันละเอียดอ่อนที่เกิดขึ้นกับเปลือกแข็งชั้นนอกทำให้หลีเหยาสามารถติดระเบิดจำนวนมากได้โดยที่มันไม่รู้สึกตัวแต่พวกเราเป็นผู้บำเพ็ญตนที่มีประสาทสัมผัสเฉียบคมอย่าว่าแต่ระเบิดต่อให้เป็นเส้นผมเล็กๆสักเส้นก็ยังรับรู้ได้ทันที แม้ปากจะกล่าวเช่นนั้นแต่คนทั้งสองในใจยังรู้สึกหวาดหวั่นไม่คลายเนื่องเพราะพวกมันพบว่าหลี่เหยาไม่ได้เป็นเพียงแค่คนเรียบง่ายที่มีสมองเป็นกล้ามเนื้อเท่านั้นแม้ว่ามันจะมีพลังต่อสู้เหนือธรรมดาแต่ระหว่างการต่อสู้มิใช่สักแต่จะใช้พละกำลังเข้าว่ามันกลับชมชอบที่จะใช้สมองเจ้าเทียนชงสีหน้าพันเปลี่ยนเป็นหนักขรึมเข่งครึ้ง กัดฟันกรอดกล่าวว่าสำหรับคนผู้หนึ่ง ชื่อที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดอาจเป็นไปได้ที่จะตั้งผิดพลาด แต่ฉายานามไม่เคยผิด ฟังว่าสหายนักศึกษาหลีเหยา มีฉายานามที่บ้านเกิดว่าอีแรงนับว่าสมชื่อโดยแท้ ทางหนึ่งดุร้าย ทางหนึ่งบ้าคลั่ง มีหนำซ้ำยังกรอกกลิ้งเจ้าเล่ห์ ระหว่างที่พวกมันทั้งสองสนทนาอย่างเคร่งเครียด หลี่เหยาก็ถอยกลับมาด้วยใบหน้าสงบเยือกเย็น ทุกคนรุมล้อมเข้ามาทันที สหายนักศึกษาหลี่เหยา เจ้าบรรลุถึงด่านเหลียนชีขั้นที่ 4 จริง ๆ หรือ ช่างเหลือเชื่อนัก สหายนักศึกษาหลี่เหยา อาวุธวิเศษที่เจ้าใช้เมื่อครู่เป็นฝีมือรอมสร้างของค่ายสำนักใด เหตุใดข้ารู้สึกว่าดูคุ้นตานัก แต่กลับนึกไม่ออกว่าเป็นอาวุธรุ่นใดของสำนักใด สหายนักศึกษาหลี่เหยา เมื่อครู่เจ้าจัดการกับตั๊กแตนดาบเกราะทองด้วยระเบิดจำนวนมาก ไม่ทราบว่าบอกได้หรือไม่ว่าเจ้าวางระเบิดบนเปลือกแข็งที่เรียบรื่นของตั๊กแตนดาบเกราะทองได้อย่างไรไฉนไม่ว่าจะเคลื่อนไหวรุนแรงเท่าใด พวกมันก็ไม่ถูกสลัดหลุดออกมา หลี่เหยายิ้มกว้าง แบมือที่ว่างเปล่าสองข้างให้ทุกคนดู จากนั้นสะบัดวูบเบาๆ พลันปรากฏระเบิดผลึกวิเศษขนาดจิ๋ว4ลูก คีบอยู่ระหว่างนิ้วมือของมัน สิ่งที่แตกต่างจากระเบิดทั่วไปก็คือ ระเบิดนี้ถูกเคลือบไว้ด้วยเมือกสีเขียวอ่อนด้านหนึ่ง และห่อด้วยชั้นแผ่นใสบางๆอย่างระมัดระวัง นี่คือระเบิดเหนียวรุ่นพิเศษของข้าเอง ด้านหนึ่งเคลือบไว้ด้วยเมือกของกบลูกศรบิน เมื่อสัมผัสกับอากาศจะกลายเป็นเหนียวหนืดไร้ที่เปียก สามารถยึดติดกับเปลือกแข็งของสัตว์อสูรได้นานกว่า 10 นาที ข้าหลอมสร้างขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อทำลายเปลือกแข็งของสัตว์อสูรโดยเฉพาะ กบลูกศรบินเป็นกบขนาดใหญ่ที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปบนดาวเคราะห์กำเนิดสวรรค์ ลิ้นของมันยาวมาก ถูกเคลือบไว้ด้วยชั้นของเหลวพิเศษที่เหนียวหนืดเป็นอย่างยิ่ง ตามธรรมชาติ ลิ้นของกบลูกศรบินจะดีดพุ่งออกมาดุจลูกธนู หลุดจากแหล่งม้วนพันสัตว์เล็กๆที่อยู่สูงขึ้นไปบนกิ่งไม้ลงมาเป็นเหยื่อ ดังนั้นได้รับการขนานนามเช่นนี้ หลังจากค้นพบลักษณะพิเศษนี้ ผู้คนเริ่มเพาะเลี้ยงกบลูกศรบินในปริมาณมากสำหรับสกัดสารเมือกที่ลิ้นของมันออกมาใช้ในฐานะกาวธรรมชาติบริสุทธิ์เต็มร้อย อย่างไรก็ตาม การรวมกาวเหนียวและระเบิดเข้าด้วยกันเช่นนี้ ทุกคนก็เพิ่งจะเคยพบเห็นเป็นครั้งแรก อดดวงตาเป็นประกายไม่ได้ ลีเหยายื่นส่งระเบิดเหนียวให้แก่เหล่าสหายนักศึกษาที่ด้านข้าง ให้ทุกคนได้ชมดูอย่างเต็มที่ จากนั้นหยิบดาบเปลวไฟออกมาอย่างปลอดโปร่ง อาวุธวิเศษทุกชิ้นที่อยู่ที่นี่ผ่านการดัดแปลงและเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้วยมือของข้าเอง เมื่อเทียบกับรุ่นดั้งเดิมแล้ว จะเห็นได้ว่ามีอานุภาพเพิ่มขึ้นอีกไม่น้อย ดาบเปลวเพลิงสุริยันสีชาติตัดวิญญาณเล่มนี้ รุ่นดั้งเดิมหลอมสร้างโดยสำนักมังกรสีชาติเมื่อ 37 ปีที่แล้ว แนวคิดการออกแบบค่อนข้างโดดเด่นในบรรดาอาวุธวิเศษเปลวไฟที่คล้ายๆกัน มีอานุภาพสูงล้ำ เพียงแต่สิ้นเปลืองผลึกวิเศษธาตุไฟมากเกินไป มีหนำซ้ำหลังจากใช้ต่อสู้เป็นเวลานาน มีความเป็นไปได้มากที่จะเกิดเหตุการณ์พลังปราณรั่วไหลออกมาทำให้ดาบทั้งเล่มกลายเป็นร้อนจัด ไม่เว้นแม้แต่ด้ามจับส่งผลกระทบต่อการต่อสู้ในยามคับขันอันตราย แต่หลังจากที่ข้าหลอมสร้างชิ้นส่วนสำคัญบางชิ้นขึ้นใหม่ และทำการดัดแปลงจากรุ่นดั้งเดิม อุณหภูมิสูงสุดของดาบเปลวเพลิงสุริยันสีชาติตัดวิญญาณ เพิ่มสูงขึ้นอีก 11% คมดาบเปลวไฟยืดยาวได้มากขึ้นอีก 8% และเมื่อใช้ผลึกวิเศษธาตุไฟความบริสุทธิ์มาตรฐาน เวลาในการต่อสู้ต่อเนื่องสามารถเพิ่มขึ้นอีก 7% ที่สำคัญที่สุดคือข้าได้แก้ปัญหาเรื่องพลังปราณรั่วไหลสำเร็จด้วยดี ไม่ว่าเจ้าจะใช้มันนานแค่ไหน มันก็จะไม่เผามือเจ้าแน่นอน สำหรับเรื่องวิธีการใช้งานนั้น สหายหลายท่านล้วนเป็นผู้ใช้ดาบอยู่แล้ว เชิญทดลองดูได้ตามสบาย สำหรับสหายที่ใช้กระบี่ ขวานศึก ขอนดาวตก สหายนักศึกษาทุกท่านไม่ต้องห่วง ทุกชิ้นล้วนเป็นอาวุธวิเศษระยะประชิดที่ข้าแก้ไขดัดแปลงด้วยตัวเองทั้งหมด รับรองว่ามีอานุภาพมากกว่ารุ่นดั้งเดิมอย่างน้อย 10% ข้าจะค่อยๆแนะนำให้พวกเจ้าทีละชิ้น ทุกคนเชิญทดลองดูได้ตามสบาย หลี่เหยามือซ้ายถือดาบใบเลื่อยฟันโซ มือขวาถือค้อนดาวตก ปากก็สาธยายเจื้อนแจ้วไม่มีชะงักขาดตอน ยกยออาวุธวิเศษของตัวเองจนสูงเลิศรอย ถูกผู้คนรับฟังจนตะลึงจังงัง พอถึงตอนท้ายค่อยสรุปอย่างเร่าร้อนฮึกเหิม อาวุธวิเศษดัดแปลงเหล่านี้ ชิ้นที่แพงที่สุดมีราคาเพียง 990 คะแนนหน่วยกิต ส่วนชิ้นที่ถูกที่สุดก็เพียงแค่ 630 คะแนนหน่วยกิต ถูกเหมือนได้เปล่า เอ้า พวกเจ้ากำลังรออะไรกันอยู่ ศึกใหญ่กำลังใกล้เข้ามาแล้ว อาวุธชั้นเลิศเหล่านี้จะช่วยหนุนเสริมอานุภาพในการล่าสังหารของพวกเจ้าได้เป็นอย่างมาก สหายนักศึกษายังจะรออันใด รีบเปิดสมองกลผลึกวิเศษของเจ้ามาทำการซื้อขายกันเถอะ ทุกคนย่อมหยั่งซึ้งถึงประสิทธิภาพของอาวุธวิเศษที่หลี่เหยาทำการดัดแปลงแก้ไข ผู้ฝึกดาบหลายคนดวงตาทอแววลุ่มหลงงมงาย แต่สุดท้ายไม่มีผู้ใดกล่าววาจาแม้แต่คำเดียว รอบด้านกลายเป็นเงียบลงอย่างประหลาด สักครู่ให้หลัง จ้าวเทียนชงกระแอมไอแห้งๆสองคำ กล่าวอย่างกระอักกระอ่วนอยู่บ้าง สหายนักศึกษาหลี่เหยา อาวุธวิเศษที่เจ้าแก้ไขดัดแปลง นับว่าเลิศเลอโดยแท้ กระทั่งข้ายังอดหวั่นใจไม่ได้ เพียงแต่ว่าราคามันไม่แพงเกินไปหน่อยหรือ นี่มันราคาสูงกว่ารุ่นดั้งเดิมเป็น2เท่า หลี่เหยาตะลึงงัน จากนั้นขมวดคิ้ว สหายนักศึกษาเจ้าเทียนชง เราท่านล้วนเป็นคนในวงการ อย่าได้ใช้วิธีนี้เพื่อต่อรองกับข้าแล้ว ทุกคนทราบดีว่าโครงสร้างของอาวุธวิเศษพื้นฐานเหล่านี้ล้วนกลายเป็นมาตรฐานไปแล้ว พวกมันรวบรวมแรงกายแรงใจหลายสิบปีของยอดนักหลอมสร้างหลายคน เจ้าไม่ใช่ไม่ทราบว่าการดัดแปลงของเช่นนี้ให้ดีกว่าเดิม แม้แต่ส่วนที่เล็กน้อยที่สุดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ข้าต้องออกแบบชิ้นส่วนประกอบหลากหลายชิ้นอย่างพิถีพิถัน ทำการหลอมตีด้วยมือทีละชิ้น ทีละชิ้น ผสมผสานด้วยวัสดุชั้นสูงจำนวนมาก จึงสามารถยกระดับสมรรถภาพได้มากกว่า 10% ไม่ทราบว่าต้องสิ้นเปลืองแรงกายแรงใจและค่าใช้จ่ายมากมายเท่าไหร่ การเพิ่มราคาเป็น2เท่าไม่ได้มากเกินไปใช่หรือไม่ หากเป็นไปตามที่เจ้าว่ามา การเพิ่มราคาเป็น2เท่าก็ไม่ได้เกินเลยไปจริงๆ เจ้าเทียนชงเองก็ต้องยอมรับว่าหากประสิทธิภาพของอาวุธวิเศษเพิ่มมากขึ้น 10% การจะเพิ่มราคาอีก 100% ถือเป็นเรื่องปกติ ในกรณีที่รุนแรงที่สุดกระทั่งประสิทธิภาพของอาวุธวิเศษเพิ่มขึ้นเพียง 1% แต่ราคายังคงเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ไม่มีใครตำหนิว่าไม่เหมาะสม ท้ายที่สุดแล้วในสนามรบที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงทุกขณะจิต ประสิทธิภาพของอาวุธวิเศษที่เพิ่มขึ้นมาเพียงแค่ 1% อาจจะเป็นเครื่องคำนวณความเป็นความตายของพวกมันได้ คุณค่าในส่วนนี้ไม่อาจหยั่งวัดได้ด้วยเงินทอง แต่ว่าสหายนักศึกษาหลี่เหยา เจ้าอาจจะไม่เข้าใจความคิดของพวกเราเหล่านักศึกษาภาควิชาวรยุทธ์สำหรับพวกเราเหล่าเด็กน้อย พวกเรายังอยู่ในช่วงการศึกษาเรียนรู้ การใช้อาวุธที่ทรงพลังมากเกินไปในระหว่างการเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องที่ดี เจ้าเทียนชงอธิบายด้วยซุ้มเสียงจริงจังเต็มเปี่ยม หากว่าเราเคยชินกับอาวุธที่ทรงพลังเสียตั้งแต่ตอนนี้ เอาแต่พึ่งพามันละเลยการฝึกปรือที่ควรทำ เช่นนั้นหลังจากออกจากมหาวิทยาลัยไปแล้ว และเริ่มก้าวเดินบนสนามรบจริง หากเทพศาสตราคู่ใจของพวกเราเกิดเสียหายขึ้นมาแล้ว เจ้าว่าพวกเราควรทำอย่างไร ถูกต้องตามนั้น นักศึกษาอีกคนหนึ่งกล่าว ในหอลายดาบของเรามีกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ข้อหนึ่ง ในการฝึกฝีมือประจำวัน เราจะใช้อาวุธพื้นฐานที่เรียบง่ายที่สุด เพื่อขัดเกลาพลังฝีมือของเราอย่างแท้จริง ดังนั้นแม้ว่าอาวุธวิเศษของเจ้าจะได้รับการดัดแปลงมาอย่างดีเยี่ยม แต่สำหรับพวกเราแล้วนั้นเป็นสิ่งที่เกินความจำเป็น หลี่เหยาอึ้งงันไปเป็นเวลานานก่อนจะร้องว่า ไม่ถูกต้องแน่นอนว่าเจ้าสามารถใช้อาวุธระดับต่ำเพื่อขัดเกลาทักษะฝีมือของตัวเองในการฝึกฝนประจำวัน แต่ในการต่อสู้จริงเล่า เจ้ายังจะใช้อาวุธระดับต่ำอีกหรือ เป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยเจ้าต้องมีอาวุธระดับสูงสักชิ้นสองชิ้นไว้เพื่อป้องกันตัวเอง ใช่หรือไม่ ผู้ฝึกกระบี่หลายคนหันไปมองหน้ากัน แต่ท้ายที่สุดยังคงเป็นเจ้าเทียนชงออกมาอธิบาย มิผิด สหายนักศึกษาหลีเหยา ยามเข้าสู่สนามรบจริง เรามีอาวุธวิเศษที่แตกต่างกันสองระดับจริงๆ หากเราพบกับสัตว์อสูรที่อ่อนแอสักหน่อย เช่น ตั๊กแตนดาบเกราะดำเมื่อครู่ เราจะยังคงใช้อาวุธระดับต่ำเพื่อขัดเกลาทักษะฝีมือของเรา แต่หากต้องเผชิญกับสัตว์อสูรที่ร้ายกาจกว่า เช่นตั๊กแตนดาบเกราะทอง เราจะใช้อาวุธระดับสูงกว่า อาวุธวิเศษชั้นเลิศที่สามารถฝากชีวิตของเราเอาไว้ได้ ปัญหาก็คือ แม้ว่าอาวุธวิเศษของเจ้าจะถูกดัดแปลงมาเป็นอย่างดี จนมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีก 10% แต่แท้จริงแล้วยังคงเป็นอาวุธวิเศษแบบพื้นฐาน ไม่ใช่อาวุธวิเศษชั้นเลิศที่แท้จริง กล่าวโดยสรุปก็คือ อาวุธวิเศษดัดแปลงของเจ้าดีเกินกว่าที่จะใช้ฝึกฝน แต่ไม่ดีพอที่จะฝากชีวิตเอาไว้ได้ มีหนำซ้ำราคาก็ไม่ถูก สรุปแล้วพวกมันไม่มีจุดเด่นในการขาย